สบายดีป่าลุงสบายดียามเช้าๆเนาะ ฮะ
ไปดังนี่พู
เด้ นี่ป้ามันกับนางควันหลายเนาะป่าลุงแกงกระดูก นี่ก็ซีนเขาเจ้า
ขอตัวมา เอาไปตักมาเลย นี่
เอามาเลยล่ะ ติบข้าว
เออไม่ใช่เขา แล้วเอากระโปรงไปใส่แล้ว บังมาเด้อชูเด้อ บังมาเด้อ
เอายับเข้ามาดูตาย
ไปสิกินน่ะ อันนี้ นั่งอะไรดิ นั่งแตงโม
เดี๋ยว ว่าหลอน
แตงโมสมาโก้แทละ สบายดีพี่น้อง อ้าวแต่เลยอาหารนี่มัน สวยแล้วน่ะนะ
หันน่ะยังได้ทาง
มาแม่มานั่งอยู่แม่นั่ง ย่า ตายนั่งลง
7:10แหละ
ฮะ
7:10 นาที ก็แล้วจะมาสวยนะ
ได้ไปเอาข้าว
แม่หอม ทำอะไร <laughs>
ไม่ยามกินเถอะ
ใช่ปะ
กินนั่งกิน โตได้บอกกินบอก ใช้ไม่ไล่ได้ครับ
เอาเข้า
โอ้ตัวนิดหน่อย
เดี๋ยวเราไปหาเขา
เอามาโหลด
กิน มา
หมักหินหมักหินหลาย
กินกิน กินยะ
นั่งที่นั่งหลัดตะวัน
ผูไปนั่งผูละดอน
อาโทษ
ฮอด
หอนหมดบ่ กินกิน ลาบเขาจะเห็นบ่เผ็ดเนาะ เด็กพอดีเลยเด็กน้อย
กาดอำกันในปลาลู
หนาวบ่ละดอน
จากไปปรุงละไม่แม่นางอ่ะมากินน้ำลูกมั้ย
อันนั้น ป้า
มานั่งพี่นั่งพี่
แป๊บ นี่มานั่งข้างกันตายตายยับไปตาย
นั่งอะไรนะ
มีแต่ลูกแต่หลาน
กินกิน
สุดนักเรียน
ลุกมานี่
สุก ชุกเบิด
กินเองเด้อลุงบ่ได้ป้อนให้
กินข้าวพากันไปโรงเรียนบัดนี้
จักปลากับสวยหนาหรือบ่อะไร
ยังไม่เคยสวยจักคน โอเป็นหยังกินแล้วจังสวย แม่บลาวัน น้องละวันก็ยังบ่สวยเพราะว่าเขาปลุกมาแต่เช้าเช้านี่ ให้ไปปลุกแต่เช้า มาแต่เช้ามาทำงาน กินข้าวแล้วจากเมื่อ สวยหน้าแต่งตัวไปโรงเรียน โอ้ยโรงเรียนจะรับเข้า8:30พู้นเนาะ
เอ้ย
นี่มาน้อยเพชรนี่นะ
อันนี้แม่มาหน่อยๆโอ้ย
ถึงออกไป
มาไม่เป็นตาสั่งแท้
ทิมกระดูกให้มัน
ตัวน้อย กระดูกให้มันยังกะ
<laughs> ตากระดูกให้มันอันหนึ่งนะ
เอา
โตน้อยเกินไปแล้ว แซ่บบ่
สงสาร
แซ่บบ่อ้ำ แซ่บอยู่
จะผูกมันไหวบ่
บ่เลย ปล่อยมัน เอ้า
เพิ่นห่วง
หวงไก่
ขอละว่าเจ้ากินนอนเพียไปได้มื้อเช้านะ
บ่
โตสต้องเช้าแล้วแซ่บ นอนเพียเขาอันนั้นเขาเจ้าขัวให้
คั่วบ่
เขาเจ้าขัว
ไล่ล่ะ
อืมระวังเด้อ
เขาเจ้าขัวให้กินมื้อเช้านะออกมา
ไปอีเตี้ยซะบ่เนี่ย
เออ
โอ้ยอีเตี้ยมาหยาดเอาอีก
มา ให้มัน มาหน้าเติม
ไปว่าเปิดเพลง ไปอยู่แล้วเธอวะ บ่ได้ไปโรงเรียนติ บอน โอ้นี่เด้หน้าที่
อันนั้นเด้อลูก คันสิไปก็ไปกินแต่งกินข้าวแล้วพากันไปโรงเรียนน่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปได้หน้าที่นี่
ไปหั้นแล้ว
โอ้ยไล่ออกนะอ้ำ
ไปโรงเรียนบ่อ้ำ
ไป
บ่ไปได้ใส่สูทนักเรียนบ่แห้งเลย เอาให้ไม่ได้กระดูกอีกอันหนึ่งสมาจะมาโฉเถอะ
ไม่ไม่ครับ
บ่ แม่เฒ่าบ่มีอารมณ์กินข้าวดอก
เดี๋ยว
บ่ได้กินข้าวสามมื้อแล้วจ้ะ
กินแน่ข้าวจอยพ่อมอแม่
เจ็บแขว
บ่ได้กินข้าวสามมื้อแล้วอ้าวใครอยู่ยังมีแฮงเดินจังหน่อยเป็นลมคางานเด้อ
ต้มกินสิว่าบ่มาแล้วจักสิเฮ็ดแนวใดแต่ว่านนี่ ก็ยังนอนอยู่
กินยาน่ะนี่กินยาคลายเส้นนั่น
เออไปซื้ออันนั้นเด้ไปคลินิกอันเด้ไปซื้อยาเขาแต่งให้มากินไข้ๆแน่คืนนี้ค่ะ
ลองเอานะมึงดู
ครับ
อันนี้ยังก็หากจะพอนะงาจะพอนะมาเผาไฟ
โอ้ยเรียบร้อยงาหยาขอกหยาคิ้วมึงหั่น
บอนงาจะพอนะมาเผาไฟแล้วเอาน้ำมันหยดใส่หมองมันปวด
แม่อีแสงก็บอก
เฮ็ดไร
เฮ็ดแล
เศร้าบ่
บ่เศร้า
ไอ้เหี้ย
อันบัดงาอันน่ะคือกันอันลำหยาคิ้วใหญ่ๆเฮาปูมือนี่นางมันนี่หากาคืบเอา
เฮาพอเอาแต่หากไอ้ยังก็เปลือกแค่มาใส่มันก็บ่เศร้ามันหักไข่ๆแน่ เอามา
หากผักอีหลอกอีเลิศมกใส่ไผ่ใส่อันน่ะโอ้ยทุกอย่างยาเบียดยาจีน
หมกนะ หมกใส่เกลือนะ แขวอีหยัง
แขวแมง
ไปถอนถิ่มรถ มันจังสิเศร้า
ทอนพะยันบ่เห็นหุ่งยันบ่ได้กินบ่ได้อยากผู้ใดสิเลี้ยง
โอ้ยลูกก็หลายคนนี่ยังบ่มีคนเลี้ยงอีก
อ้าวหยังหาอยู่ไผเนี่ยหาว่า บ่ได้เห็นอีกไปเฮือนเราก็บ่ได้เห็น
อยู่เฮือนได้ซะ
มือเฮือนนำมือเฮือนก็บ่เห็น
ออกไปหน้าบ่
รู้จักอยู่ว่าเขาแต่งโตเขาถา
มากินข้าวนี่นั่งลง
พอเราเว้าเป็ดเป็ดอยู่นะวางใดนี่
แล้วเว้าในใด
เอ้าเราสั่งไปสั่งงานสั่งเอาไปสั่งของกินบอกเขานั่นไป จากเราถามผู้ใดวะ
เด็กก็มาแต่เฮือนโตเนียวนี่
จากเราถามผู้ใดว่ากินข้าวแล้วบ่วะ ฮะเด้ เฮ็ดแล้วบ่อาบาดนี่นะ <laughs> อ้าวไปหานำหาหอบที่
สิได้อันนั้นน่ะเหล้าน้ำใน
อะไร โอ้ยมีสั่งกันได้
เบิ่งจำผีก่อน แล้วแล้วบ่พอ
ยัง
จำผีนะเนาะ จำยังก็ พี่พ่อพี่แม่
จำของรักษา
เออ จำของหักษา จำของหักษาในเฮือนพี่น้องเอ้ย เนาะ
สิ้นหาบปลาหาม
เป็นหีดคอ
หัวตีน
เออ เออ
กระดูกขา
ถิ่นหาปลาหาม เด้หาบก็คือ ก็ว่าบ่เป็น เหลาไหไก่โต โอ้ยบ่แม่น <laughs> เหลา
อ่ะนี่แหละ น้ำบ่าว พ่อห่วงอีแม่ อีแม่เฒ่าใหญ่อยู่นำกันในเบิดเลยเอ้ยน้องมึงสิแพงน้ำบ่าว
อืม
เบิดผู้คนแหละเอากินหีบแจวลูกหัวโยกนี่แหละ ให้มันแล้วมันทั่วนะบ่ให้ถกให้ถามในตัวนี้ต่อไปเอาพากันมากินแหละเอื้อยน้องเบิดผู้คนเด้อ พ่อห่วงพ่อคำมีอยู่หั่นละ น้ำบ่าว ไผในแหละกาหันก็บ่ฮู้จักแล้วว่า พี่น้องให้เจ้าเอิ้นมาเบิดทุกผู้คนนี่มากินกินแล้วเมื่อ
เอาแล้วให้มันเละมันถูก
มันแล้วมันทั่วได้นี่แหละที่อีแก้ว
กินหิกินคองอีแจวที่คอก็จักได้
เมื่อหน้า ว่าบ่ยังเมื่อหลังว่าเมื่อหลังว่าบ่แล้วบ่ได้ให้มันแล้วมันทั่วนี่แหละต่อไป
พ่อใหญ่หมอนกับพ่อเฒ่าหมอเฒ่าแม่กะห้องบ้านนำกันโล
นี่แหละกันมันแล้ว
เขามายุมายิงใครแม่นะฮัน
ต่อไป เอามาสู่ไผนี่แหละ
เออ
เอื้อยน้องที่เจ้าของหมู่ที่เจ้าเอิ้นนี่นะมีเบิดเลยนี่
เออ
สิ่งหาปลาหามยังมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
มาให้เขามาค่า ของมันแล้วมันถูก
ศีลห้าประหารเป็นฮีตของประเพณีของ
มีเบิด ก็ได้ กินเหล้ากินก็กิน
บ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
น้ำก็กินเนาะ
ต้องเฮ็ดทุกคน
กินเบิดคู่คนมันแล้วมันทั่วแล้วให้ถามเนาะว่าโอ้ยอยากได้อีกได้คล้องผู้นั้นผู้นี้บ่
เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว
กินข้าวแล้วก็กินน้ำ
เอาน้ำมาให้แม่
นี่เด้นะนี่
กินน้ำแล้วผู้กินเหล้าก็กินเหล้าเอ้าพากันเอามือหาบหามเมื่ออะไรนี่ หาบปลาหามนี่ก็ได้กันหาบกันหามเอาเด้อ มันแล้วมันทั่วแล้วจะนี่ต่อไปเอากินงัวตัวหนึ่งแล้วมันว่า
กินงัวตัวหนึ่ง มาแล้วได้นี่
นั่นได้นี่เอ้ากินเหล้ากินน้ำเอาเลยเอา เมื่อได้มันอยู่ข้างอยู่ข้างแล้วมีเงินมีคำเลยนี่ เอาพากันเอาเมื่อแบ่งมันปันส่วนกันเงินค่าแต่งค่าแป้งกะมาให้เบิดเลย
นี่เด้เงินก็ได้เงินค่าแต่ง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สิอิ่มได้ตาย ว่า
อิ่มบ่เอาอีกอยู่ อิ่มแล้ว
ลาพระจากน้องปลาลุงเอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อที่กลับมาเบิ่งมาชมเนาะ
อิ่มแล้วไปเก็บเด้อ พากันเอาไปเก็บเด้อบัดนี้เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกับป้าลุงและพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า บุกสบายดี ยะ